สวัสดีครับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์มวยรักมวยชอบมวยชอบก่อนชกในรายการมวยไทย7สีประจำวันอาทิตย์ที่30มิถุนายน 2567 คู่ที่1นี้เป็นมวยรอบปูน ใครชนะนี้ผ่านเข้ารอบชิงเป็นการพบกันระหว่างเจ้าแดงยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมจะพบกับโชคพิชิตโชติบางแสนคู่นี้ชกกัน113ปอนด์เพิ่มขึ้นมา1ปอนด์ เจ้ายอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมนี้เป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องอาวุธหลากหลายอาวุธรวดเร็วจังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงนี้ดี มีเข่า ปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งส่วนเจ้าโชคพิชิตโชติบางแสนนี้ก็เป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธนี้คล้ายๆกัน มีอาวุธครบเครื่องหลากหลาย คอยเก็บคอยกันคอยโต้จังหวะเตะต่อย เข่าด้านหน้าด้านแทงเสียบมวยคู่นี้ผมชอบไปที่เจ้าโชคพิชิตโชติบางแสน ดูว่าการพัฒนาฝีมือขึ้นมา ชกไปที่แล้วนี้ดูว่าพัฒนาฝีมือขึ้นมาชกได้ดีมาก จะพบกับยอดนาทีพดุงชัยมวยไทยยิมที่ดูว่าเป็นมวยจังหวะเตะต่อยเขาปั้มตีแต่ดูว่าเป็นมวยที่ตัวเล็กกว่า คู่นี้จึงชอบไปที่เจ้าโชคพิชิตโชติบางแสนนี้ น่าจะใช้ลูก จังหวะฝีมือเหลี่ยมเชิงที่เหนือกว่าคอยเก็บคอยกันคอยโต้เข่าด้านหน้าดันแทงเสียบนี้เอาชนะได้ คู่ที่2ของรายการนี้ยังเป็นมวยรอบปูนเป็นการพบกันระหว่างเจ้านิติกรสวนน้ำทานคีรีจะพบกับเป็กปตท.ทองทวี คู่นี้ชกกัน113ปอนด์ มวยคู่นี้เคยต่อยกันมาแล้ว1ครั้งเป็นทางฝ่ายเจ้านิติกรสวนน้ำทานคีรีนี้เป็นฝ่ายชนะคะแนนมาได้ เจอกันวันนี้ยังมองว่าเจ้านิติกรสวนน้ำทานคีรีนี้ น่าจะใช้รูปร่างที่ใหญ่กว่าเพราะว่า ชกกัน เที่ยวนี้เพิ่มเวทขึ้นมาเป็น113ปอนด์ดูว่าน่าจะได้รูปร่างที่ใหญ่กว่า น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือครบเครื่องคอยเก็บคอยกันคอยโต้มีอาวุธที่หลากหลายมีหมัดมีศอก เข่าแหลมแทงเก็บเข่าด้านหน้าด้านแทงเสียบ คอยเก็บคอยกันคอยโต้ น่าจะเอาชนะเจ้าเป๊กปตท.ทองทวีที่ดูว่าเป็นมวยมีหมัดมีศอก มีเข่าปั้มตีแข็งแรงแข็งแกร่งกระดูกนี้มวยนี้ดีกว่าแต่ดูว่าน่าจะเสียเปรียบรูปร่าง ดูว่าน่าจะเล็กกว่า คู่นี้จึงชอบไปที่เจ้านิติกรส่วนน้ำทานคีรี น่าจะใช้ลูกจังหวะฝีมือลูกเข่าแหลมแทงเก็บลูกจังหวะเตะต่อยรูปร่างที่ได้เปรียบนี้เอาชนะได้ คู่ที่3รองคู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชร9ล้านสิงห์มาวินจะพบกับมังกรทองเพชรเกียรติเพชรคู่นี้ชกกัน128ปอนด์ เจ้าเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนี้เป็นมวยมีหมัดมีศอก เข่าปั้มตี เข่าล็อกรัดมัดตีส่วนเจ้า มังกรทองเพชรเกียรติเพชรนี้เป็นมวยกระดูกมวยนี้ดีกว่า เป็นมวยรุ่นพี่ มีหมัดมีศอก เข่าปั้มตีอาวุธก็คล้ายๆกัน แต่เจ้ามังกรทองนี้ได้ เปรียบกระดูกมวยและเป็นมวยในเครือผู้จัดหน้าเสือนี้ดีกว่าทำนิดทำหน่อยนี้ ดูว่า หน้าเสือนี้จะเอา แต่คู่นี้ผมยังดูว่าเจ้าเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนี้ ผมดูว่า น่าจะใช้ ลูกสด ความสด บทความเก่าน่าจะใช้ลูกจังหวะเตะต่อยมีหมัดมีศอก เข่าปั้มตี พอดูว่าเป็นมวยที่ มวยเข่าชนเข่าก็ดูว่าเข่าด้วยกัน ดูว่าเจ้ามังกรทองนี้ก็ไม่ใช่ว่า พอดูว่าเจ้ามังกรทองนี้ก็ดูว่าไม่ใช่มวยเข่าที่จัดจ้านเท่าไหร่ จึงให้ชอบไปที่เจ้าเพชรเก้าล้านสิงห์มาวินนี้ น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนได้ คู่ที่ 4 คู่เอกของรายการนี้เป็นการพบกันระหว่างเจ้าเพชรผ้าเบรกคอมแพคหรือเจ้าเพชรพลันชัย จะพบกับเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีน คู่นี้ชกกัน 129 ปอนด์ เจ้าเพชรผ้าเบรกคอมแพคนี้เป็นมวยจังหวะเตะต่อยอาวุธนี้หนักแรง เข่าด้านหน้าดันแทงเสียบ แต่เขาก็ไม่จัดเท่าไหร่ ส่วนเจ้าเพชรรุ่งเรืองสจโต้งปาจีนนี้เป็นมวยเข่าปั้มตีล็อกรัดมัดตีเข่าด้านหน้าดันแทงเสียบ วางหน้าแทงเข่าแหลมแทงเก็บ แต่ดูว่าเป็นมวยที่โดนหนักๆนี้ก็ไม่ค่อยได้เหมือนกัน หัวจิตหัวใจนี้ไม่เท่าไหร่ คู่นี้จึงชอบไปที่เจ้าเพชรผ้าเบรกคอมแพคดูว่าหน้าเสือช่องเกียรตินี้ก็ไม่ธรรมดา คู่นี้หน้าเสือสูสี หน้าเสือสจโต้งก็ดูดี แต่ดูว่าน่าจะ เจ้าเพชรผ้าเบรกคอมแพคนี้น่าจะใช้ลูกหนักลูกแรงจังหวะเตะต่อยหนักแรง อาวุธหนักแรงทุกลูกนี้ น่าจะเอาชนะเจ้าเพชรรุ่งเรืองที่ดูว่าเป็นมวยที่ ตัวหนักๆนี้ก็ไม่ค่อยได้ จึงชอบไปที่เจ้าเพชรผ้าเบรกคอมแพคนี้น่าจะชนะได้ มวยชอบ 80% ชอบไปที่เจ้าเพชรผ้าเบรกคอมแพคคู่ที่ 4 และมวยชอบ 90% นี้ชอบไปที่เจ้านิติกรส่วนนั้นทามคีรีคู่ที่ 2